สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า แบล็กเมล์ประชาชน ท่านผู้ชมครับ คำว่า politician ในภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาไทยว่านักการเมือง โดยปกติแล้วคำว่านักการเมืองนี้ มีแต่เฉพาะในประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย ซึ่งมีพรรคการเมือง และการเลือกตั้งเป็นตราประทับรับรองว่าใครเป็นนักการเมือง หรือไม่ใช่นักการเมือง และด้วยเหตุที่นักการเมืองจำเป็นต้องอาศัยการเลือกตั้ง เป็นใบเบิกทางไปสู่ตำแหน่งอำนาจและผลประโยชน์ทางการเมืองนี่แหละ จึงมีพวกผู้ดีดัดจริตบางคน รวมทั้งสื่อมวลชน พากันจิกหัวเรียกนักการเมืองว่านักเลือกตั้ง เหมือนกับจะบ่งบอกไกลๆว่าใครก็ตามที่เข้ามามีอำนาจทางการเมือง โดยผ่านการเลือกตั้ง เป็นคนชั้นต่ำ เป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษ หรือไม่ก็เป็นได้แค่หัวหน้าทาสเท่านั้นเอง อย่าได้ริอ่านเผยอขึ้นมาเป็นผู้นำ หรือเป็นผู้ปกครองของพวกเขา ซึ่งเป็นชนชั้นผู้นำซึ่งมีความเหนือกว่าในทุกๆด้าน และไม่จำเป็นต้องมาจากการเลือกตั้ง นอกจากนั้น นักเลือกตั้ง ยังถูกเหยียดหยามจากนักเลือกตั้งด้วยกันเอง โดยหาว่าเป็นนักธุรกิจการเมือง ซึ่งหมายถึงนักเลือกตั้งที่ใช้การเมืองเป็นเครื่องมือทำธุรกิจนั่นเอง ถ้าเป็นนักเลือกตั้งที่ดีมีคุณธรรม จะต้องไม่เคยประกอบอาชีพ หรือทำธุรกิจอะไรมาก่อน ก้าวเข้าสู่การเมืองด้วยมือเปล่าๆแค่เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ปีเป็นสสหลายๆสมัย เป็นรัฐมนตรีหลายๆครั้งเข้า จากสภาพเสื่อผืนหมอนใบ ไร้อาชีพเป็นหลักแหล่ง มีรถเก๋งคันเก่าๆคู่กาย ก็กลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีบ้านหลังใหญ่มีที่ดินเป็นพันเป็นหมื่นไร่ มีกิจการรีสอร์ทโรงแรมหรูติดทะเล เชิงเขา มีเงินฝากธนาคารและเงินสดๆ ที่เก็บไว้ในตู้เย็นที่บ้าน นับสิบนับร้อยล้านบาท คนเหล่านี้นี่แหละที่ยึดการเมืองเป็นอาชีพ พูดง่ายๆคือรวยขึ้นมาเพราะการเมือง อาชีพการเมืองทำให้รวย ขณะเดียวกันก็มักจะยกตัวเองว่าเป็นนักการเมืองที่มีคุณธรรม มีจริยธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริต และที่ไม่ลืมคือ การย้ำพูด3เวลาหลังอาหารด้วยประโยคที่ว่า ข้าพเจ้ายึดมั่นในระบบรัฐสภา แต่ถ้าพวกตนแพ้เลือกตั้งไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็จะมีวาทกรรมออกมาโจมตีฝ่ายตรงข้ามเป็นระลอก ชนิด3เวลาหลังอาหารเช่นกัน ด้วยประโยคที่ว่าซื้อเสียง เผด็จการรัฐสภาหรือใช้เสียงข้างมากลากไป คนพวกนี้เมื่อแพ้เลือกตั้งหนักๆเข้า ก็ทิ้งหมดทั้งคราบผู้ดี และความเป็นสุภาพบุรุษนักเลือกตั้ง พูดง่ายๆคือทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะล้มฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ไม่เว้นแม้แต่การข่มขู่หรือแบล็กเมล์ประชาชน คนพวกนี้ไม่เหลืออะไรแล้วสำหรับการเป็นนักเลือกตั้ง หรือแม้แต่เป็นนักการเมือง ไม่ต้องเลยไปไกลถึงขนาดพยายามยกตัวเองว่าเป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองหรือเป็นรัฐบุรุษเลย เพราะได้กลายเป็นนักฉวยโอกาส หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า opportunist ไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากเห็นว่า อะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ขอให้พวกตนมีอำนาจ แม้แต่การรัฐประหารล้มล้างศัตรูทางการเมืองของตน ก็ยังได้รับการโห่ร้องสรรเสริญ หนักๆเข้า เห็นทหารวางเฉยไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของใครอีกแล้ว ก็ออกมาค่อนแคะโจมตีว่า ทหารขายตัวให้ศัตรูทางการเมืองของตนบ้าง หาว่ากลัวว่าจะถูกโยกย้ายออกจากตำแหน่งบ้าง หาว่า ถูกจัดได้รับการจัดสรรผลประโยชน์ลงตัวแล้วบ้าง เวลานี้ คนพวกนี้เอาความกลัวของประชาชนมาเป็นอาวุธในการทำลายโค่นล้มฝ่ายตรงข้าม ก่อนอื่น ต้องวาดภาพศัตรูทางการเมืองของตนให้น่ากลัวสุดๆโดยใช้วาทกรรมว่าเป็นระบอบโน่นระบอบนี่ ทั้งๆที่ไม่มีแก่นสารสาระอะไรเลย ที่ตอนที่ บางคนเป็นนายกรัฐมนตรี ผู้คนก็ล้อเล่นกันเป็นเรื่องธรรมดาว่าระบอบโน้นระบอบนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งความหมายของระบอบที่ว่านั้นก็คือความเชื่องช้า โดยมีคำอธิบายประกอบคือประโยคที่ว่า ยังไม่ได้รับรายงาน ใครจะเป็นจะตาย แม้เกิดเรื่องเผาโรงเรียนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้33โรงพร้อมกันภายในคืนเดียว ยังพูดออกมาหน้าตาเฉยว่าต้องรอรายงานก่อน ท่านผู้ชมครับ คำว่าระบอบทักษิณ ถ้าจะมี ก็คือสิ่งที่ตรงข้ามกับระบอบอื่น ที่ว่า เป็นไปด้วยความล่าช้า เพราะภายใต้ระบอบทักษิณที่ว่านี้ ไม่ว่าอะไรก็เร็วไปหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำงานและการแก้ไขปัญหาของประชาชน ไปไปมา คนพวกนี้ ก็เอาระบอบทักษิณนี่แหละมาโยงเข้ากับข้อกล่าวหาว่ารัฐบาลจะออกพรบนิรโทษกรรมเพื่อช่วยทักษิณกลับบ้านอย่างไม่มีความผิดติดตัว แม้ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเหมะ ซึ่งบรรดานักวิชาการและประชาชนทั่วไป รวมทั้งสื่อมวลชนก็ยอมรับและรับรู้กันอยู่แล้วว่า นิรโทษกรรมให้แก่เฉพาะประชาชนทุกสี ที่เป็นเหยื่อของความขัดแย้งทางการเมืองหลังการรัฐประหาร พูดชัดๆก็คือ บรรดาแนวร่วมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่ชุมนุมปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลยึดสนามบินปิดล้อมรัฐสภา กับแนวร่วมคนเสื้อแดงที่ชุมนุมและถูกปราบปรามเมื่อเดือนเมษายน 2552 และเมษายนพฤษภาคม 2553 ทั้งนี้โดยไม่รวมแกนนำของทั้งสองฝ่าย ชัดเจนออกอย่างนี้แล้ว ยังหาว่าจะทำนิรโทษกรรมอำพรางเพื่อช่วยทักษิณ ไม่รู้ว่าจะตะแบงกันไปถึงไหน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า แบลคเมล์ประชาชนก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ